ค่ะเห็ดเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้นะคะ
ขอโทษครับ
เห็ดแม่บุญถิ่นนะคะนี่ค่ะ
ลืมเสียบปลั๊กไฟค่ะว่างั้น คุณน่ะก็จะได้อีกหม้อนึงคุณล่ะเห็ดระโงก
ค่ะ
หยอกหยอกเฉยๆ
มาดูหนูนาแกงเห็ดระโงกนะคะโอ้ยเสียดายนะคะได้แต่พริก
สีบานแม่ดามาอ่านถึง ตรงนี้แม่ดาคงไม่ขำเรา
แห้งนะคะใส่
เพราะ
น่าจะมีพริกสดใช่ไหม
แม่อ่านอยู่
ถ้าไม่มีพริก ถ้ามีพริกสดนี่ก็จะอร่อยนะคะแต่
เยี่ยมเยี่ยม อ่าน
เขาใส่หัวกินไข่บ่
ไม่คล่องค่ะ
บอ
บ่ต้องใส่หัวกินไข่บ่
แม่ดาอ่านไม่คล่องค่ะต้องกลับขออภัย
บอ
น้ำปลาร้านะคะ
นะคะ FC คุยกันรู้เรื่องค่ะ
ราดไปเลยเดี๋ยวยุบเองนะคะ ร้อนแล้วยุบเอง
ที่บ้านแม่ดา แกคงเหงา คุยอะไรกัน
ค่ะกุ๊กหนูนานะคะ แกงเห็ดนะคะ
ก็อยู่บ้านมันก็เงียบเหงานะคะเฝ้าบ้านอยู่นะคะไม่มีใคร
เห็ดแม่ดาเห็ดแม่บุญถิ่นนะคะค่ะ มีคนซื้อให้นะคะก็เลยมา
เนี่ย FC เงียบ เงียบมิดจิรีเลยค่ะ
แกงนะคะวันนี้
ใส่ผงนัว
นี่นะคะก็
อย่าลืมใส่ผงนัวนำ
ไม่มีอะไรจะให้ดูนะคะก็ดูแกงเห็ดกันไปนะคะ
ลืมเสียบปลั๊กไฟเมื่อกี้นี่
ถ้าดูแกงเห็ดกันไปก็จะได้กินแกงเห็ดเนาะ
เห็นไหมคะ
นี่ ไฟไม่ได้เสียบ
สวัสดีนะคะทั้ง5ท่านนะ
หนูนานะวันนี้แต่ง
ไม่ยัง
รอดู
ตัวสวยก็แกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดนะคะวันนี้
ไอ้นี่ต้องเจอ
แต่งตัวสวยมาออกสื่อ
<laughs> ค่ะ
แต่งตัวสวยมาทำกับข้าวใช่ไหมคะ
แต่งตัวสวยก็ทำกับข้าวนะคะ วันนี้
แต่ง
หนามทุเรียน
เอาอุปกรณ์แล้วก็เท่าที่มีเนาะ
ท่านจันคงดีใจได้รับ
มีอันไหนใช้อันนั้น
พรจากแอดมิดทุกครั้งที่ปะกัน
น้ำไม่ต้องใส่เพราะว่าน้ำในเห็ดเรามีอยู่แล้ว ตอนนี้กำลังจะยุบนะคะ โอ้โหจะยุบแล้ว
เดี๋ยวมันก็คงยุบ
หม้อกำลังร้อนเมื่อกี้รอหม้อร้อนยังไงก็ไม่ร้อน ยังไงก็ไม่ร้อนเขาก็เลยไปดู
57แล้วนะคะ 57 แล้วดันดันดันค่ะ
ไฟไม่ได้เสียบ
ค่ะเห็นไหมคะ เห็นหนูนาไหมคะ แกงเห็ดนะคะวันนี้
ที่บ้านท่านจันทร์
โอ้กลิ่นหอมบอกแล้วแม่
ค่ะ
กลิ่นหอมบอกแล้วนะคะ หอมปลาร้า
แกงเห็ดนะคะวันนี้
หอมปลาร้านะคะมากินแกงเห็ด
เดี๋ยวก็จะใส่ผักใบแมงลัก
กลิ่นหอมปลาร้าออกแล้วเหลือใบแมงลักนะคะ
ถึงก็นั่งก่อนนะคะเหนื่อย
โอ้รอสักพักหนึ่งนะคะ รอสักพักหนึ่ง
นี่ครับแวะ ไป
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะช่องแม่ทินกกอกค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
คุยกับ บ้างนะ ตื่นสายค่ะ
สองช่องนี้ไปเก็บเห็ดละโงก
ตื่น
ค่
มานะคะเมื่อ
เช้ามา
ะ เห็ดละโงกมานะคะ
เช้านี้ ได้เยอะมากเลยนะคะ
โดนแม่
ได้เยอะนะคะ
ทีนี้
ขำใส่
ก็เลยมีใครไม่รู้นะคะ
แก แบบไม่ต้อง
เหมาให้คนละ1 โลนะคะ
ค่ะ
ไม่ตั้งตัว
FC พี่เฟื่องบุญชู
เมื่อเช้า
FC ช่องพี่เฟื่องบุญชูเหมาให้
นั่งหาว
เพื่อที่จะแกงให้กับยูทูบเบอร์ที่เฝ้าบ้าน
นั่ งหาวนอน
ลุงพลทานแต่ถ้าเป็นยูทูบเบอร์ที่กลับมาจากหาตาหายเนาะหาคนที่หายก็มาทานได้ทานได้ทุกท่านนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เหงาคนเดียว
ยูทูบเบอร์เราก็อยู่ไม่ถึง10ช่องนะคะอยู่ที่นี่
ก็มีเยอะนะคะ ค่ะ ก็อยู่
อ
ดีนะ
เฝ้าบ้านลุงนะค
แอดบุญ
ยู่เฝ้าหน้าบ้านลุงอยู่
ะ
ยังไม่มา
นี่ไม่ถึง 10 ช่อง
ก็คอยสังเกตการณ์
งั้นท่าน
ค่ะคอยสังเกตการ
นะคะรถใครผ่านไปผ่านมานะคะ
เหตุการณ์ผ่านไปผ่านมาเนาะ
โดน
ตอนนี้หม้อของเราเพิ่งจะเสียบ
ค่ะ
ลุม
ไปนะ
หนูนั่งขำอยู่
ยังไม่ร้อนนะคะขออภัยด้วยนะคะ
เดียว อยู่อย่างเดียวค่ะอุ้ยแม่ดาข้าม
2 กิโลได้เยอะมากเลยนะคะ ได้หม้อนี้ใหญ่ๆเลยนะคะแต่ว่า
62แล้วค่ะดันดันดันค่ะ
เอามาแกงใส่หม้อกระทะไฟฟ้า มันก็เยอะจนพูนนะคะ เยอะใส่ไม่หมด ก็เลยแบ่งใส่เอานะคะ เครื่องปรุงของเราก็เป็นเครื่องปรุงง่ายๆ เป็นเครื่องปรุงง่ายๆนะคะ เราใช้วัตถุดิบเป็นเห็ดระโงก
ค่ะ
<laughs> เห็ดระโงกก็เก็บมาเอง
อืม
ซื้อเองขายเองกินเอง
ค่ะ
นะวัตถุดิบเป็นเห็ดระโงกนะคะนี่เห็ดระโงกมีเห็ดระโงกหนุ่ม เห็ดระโงกสาวนะคะ ตัวเล็กนะคะ ดอกเล็ก เห็ดระโงกขาวแล้วก็เห็ดระโงกเหลืองนะคะน่าทานมากเลยค่ะ นะคะ นี่เป็นวัตถุดิบของเรานะคะ ส่วนเครื่องปรุงว้าย
อือฮึ
มันกระโดดเอาเลยนะ
<chuckles>
เอาเลยเพราะค่อยทำความสะอาดแล้ว
ค่ะ
อย่าว่ากันเด้อค่ะเสร็จราคามันแพง
สวัสดีนะคะทั้งเจ็ดท่านนะคะ
<chuckles>
นุ้ยช้างคุณแม่ถินโอ้ยแม่ถิน
นะ เครื่องปรุงของเราไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ มีตำพริกนะคะ ถ้าเป็นพริกสดจะดีกว่า แต่ว่าเราไม่มีพริกสดเนาะ ก็ใช้พริกแห้งนะคะ
มาค่ะมาซื้อค่ะ เจ้าบาทค่ะ 250ค่ะ
ใช้พริกแห้ง
ลองครึ่งโลก็มี
เพราะว่าเมื่อวานมีคนมาขายพริกแห้งหนูนาก็ซื้อพริกแห้งไปนะคะ
ครึ่งกิโลก็มีค่ะ
ไม่ได้ซื้อพริกสดเนาะ มีน้ำปลาร้านะคะ
เนี่ย
มีน้ำปลาร้าใส่นี่ใส่ไปประมาณ 3 ช้อน
อ๋อมันกำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ
3ช้อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะอร่อยมากน้อยแค่ไหน
ข้างบ้าน เฮียไม่คน
มีน้ำปลานะคะ น้ำปลาก็ใส่ไปแล้วช้อนหนึ่งนะคะ
แมนค่ะ
มีเกลือก็ใส่ประมาณช้อนหนึ่งเหมือนกันนะคะ
แกงเห็ด
ค่ะแกงเห็ดค่ะ แกงเห็ดละโงกกับแม่
ก็ดีอยากช่วยดันแก
พากันทำความสะอาดบ้านบ่ คือดีแท้
สงสาร
นี่ผง
ช่องเล็ก
อืม
นัวนะคะ ใส่ปลายช้อน
ค่ะก็ช่วยช่องเล็กไปทุกช่องนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ FC นะคะ
เครื่องปรุงเรามีแค่นี้เองนะคะมีแค่นี้แค่นี้จริงๆนะคะเพราะเห็ดก็อร่อยอยู่แล้วเนาะเราไม่ต้องปรุงเยอะก็อร่อยเนาะ
ไปดันช่องโน้นบ้างช่องนี้บ้างนะคะ จะได้ไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
อีกอันหนึ่งพระเอกของเรายังไม่มา
ใบแมงลัก
เรามีพระเอกอยู่ด้วยนะคะ
เครื่องปรุง
ข้อยแบบบ่ทันใจข้อยแกงใส่แบบนี้น่ะข้อยอยากให้มันลุกพก
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงอีกอันหนึ่งนะคะ
ใบแมงลัก
ชอบให้เจริญพรไม่วัน
เป็นใบแมงลัก เราจึงบ่ได้ยากไฟ รอปรุงรสได้ที่แล้วก็
ไม่หวั่นเนาะไม่ กับ
ใบแมงลักลงเลยนะคะ
มุกันเจ้าโอ้ยแม่ดาอ่านผิดอีกแล้วเนาะ กระโดดมากดให้แม่ดาแล้วจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณคุณศรีวาน
กำลังร้อนรออีกหน่อยนึง เพิ่งร้อนค่อย
ขอบคุณจริงๆค่ะ
ผมไม่ได้เสียบไฟบางหัน <laughs> รอนะคะ รอหม้อร้อน
ค่ะ
มาไม่ได้เสียบไฟ
กินขนมรอก็ได้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีนะคะทั้งเจ็ดท่านนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณเด้อ
กล้องข่อยบ่ได้อยู่เทิงๆตัวนี้ กล้องข่อยอยู่ตารางแล้วบ่เห็นเจ้าของ
ข้อยก็บ่ได้เฮ็ดให้เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะแม่ดา
อีก 2-3 นาทีข่อยก็ลงแล้วล่ะ
ดาจะขอลงไลฟ์ก่อนเด้อค่ะได้ชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ FC ก็จะได้ไปพักผ่อนไปกินข้าวนะคะจันเจ้าก็ไปกินข้าวให้อร่อยเด้อ สีดานุชากุลนะคะ ไปกินข้าว พักผ่อนกันก่อนเด้อสวัสดีนะคะทั้งเก้าท่านนะคะ
มีเครื่อง ปรุงอะไรอีกไหม
คุณกลับไปก่อนนะคะ
ไม่มีแค่นี้จริงๆนะ
มีแค่นี้
ขอตัว อาบน้ำ
ค่ะ เราจะใส่ไปพร้อมกันไหมกำลังยุบหรือว่ารอปรุงใหม่
แล้ว
พร้อมกันเลย
ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นใหม่นะคะอีกรอบนะคะ
ใส่ไปพร้อมกันเลยเหรอ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่
เอากำลังยุบนะคะเราจะใส่เพื่อนเข้าไป
ดันดันให้แม่ดาเด้อค่ะ
เพื่อนเห็ดละโงกนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ เห็ดละโงกขาวเหลือง จากครัวกกอกสเตชันนะคะ ผู้ไปหาก็คือ ยูทูบเบอร์ตลาดน้อยบ้านลุงพลนะคะ สอนแม่
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ มาดูหนูนาแกงเห็ดละโงกนะคะ
เอาให้สุกๆเด้
หม้อเราเล็กเกินไปนะคะหม้อเราเล็กเกินไปเนาะ
อ
แกงให้สุกๆจะอร่อยใช่ไหมคะ
ค่ะแกงให้สุก
นี่นะคะ
ยุบอยู่นะคะมันจะยุบอยู่
แกงเห็ดนะคะ มันจะค่อยๆยุบไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ เห็ดอันนี้เห็ดละโงก
น่ารักเนาะกำลังเป็นหนุ่มเนาะ
เห็ดละโงกคือคุณแอดชาตรีนะคะ เหมา
อืม
ของแม่ดา1 กิโลของแม่ถิน1 กิโลนะคะ แกงเลี้ยงยูทูบเบอร์นะคะ
อืม
ที่เฝ้าบ้านลุงพลนะคะ
เอ้าถ้าใส่อีกก็คือจะได้ปรุงเครื่องปรุงอีกตัวนี้
ค่ะ
เพราะว่าเครื่องปรุงเขาใส่แค่อัน
แต่ว่า หนูนาเป็นคนแกงนะคะ
<laughs> นาก็ไม่เคยแกงนะคะแต่ว่าจะแกง
หนูนาเป็นคนแกงค่ะ
ไม่เคยแกงแต่จะแกง
แต่หม้อเรามันจะเล็กไปนะคะ ก็จะเต็มแบบนี้แหละค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวก็ยุบเนาะ
เดี๋ยวมันก็ยุบลงไปเรื่อยๆนะคะ โอ้โห เห็ดน่ารับประทานมากเลยนะคะ มีทั้งเหลือง มีทั้งขาวดูสิคะ สุดยอดค่ะสุดยอดสีสวย
สวยเนาะ สีงามเนาะ สีสวยนะคะ
น่าอร่อยนะคะ มารับประทานด้วยกันนะคะ มารับประทานด้วยกันเด้อค่ะ
สีสวยมากสุด
แกงเห็ดละโงกวันนี้คงจะอร่อยมากสุดๆ
จะได้เพิ่มเครื่องปรุงนะคะเพราะว่าใส่เห็ดเข้าไป และ